ลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย มีเหตุกระทำการอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานฉันละฉันและงานมีการติดต่ออะไรอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่ออะไรใหม่ๆทางการค้าก็ได้ แต่ครั้งนี้ มีเงินมาเกี่ยวข้องนะอ่ามีการลงทุนอะไรใหม่ๆของงานนี้ไหมอันนี้ก็ทายได้นะหรืองานที่ฉันทำเนี่ยที่ฉันไม่ติดต่อเนี่ยฉันไม่วิ่งเต้นเนี่ย มีผลประโยชน์ทางการเงินเป็นเดิมพัน อันนี้ก็ทายได้ครับลัคนาราศีมีนระวังมีปัญหาเรื่องความรักระวังมีปัญหาเรื่องคู่ครองครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะแต่ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมีนนะครับเป็นการทำนายดาวจรในเดือนมกราคมครับนะฮะอ้าวเริ่มกันนะครับลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสบดีครับนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ตัวของท่านไปอยู่ในราศีพฤษภภพสหัชชะครับนะฮะ สหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารจะเป็นญาติจะเป็นเพื่อนได้หมดนะครับนะฮะมีเหตุติดต่ออะไรมีเหตุวิ่งเต้นอะไรไหมในช่วงเวลานี้นะครับแต่พระรหัสก็ไม่ได้อยู่ใน พฤษภเนี่ยในเดือนมกราหรอก เขาอยู่มาตั้งแต่หลังสงกรานต์ปีหกเจ็ดและก็อยู่ยาวไปจนถึงหลังสงกรานต์ปีหกแปด <coughs> นะจะย้ายแถวแถวพฤษภานั่นแหละนะครับ ฉะนั้นคุณอยู่อย่างเงี้ยอยู่หนึ่งปีเนี่ยจะเรียกว่าอืมในปีนี้ปีนี้ก็คือสงกรานต์หกเจ็ดถึงสงกรานต์หกแปดนะในปีเนี้ย ช่วงเวลาหนึ่งปีเนี้ย ฉันมีเหตุอะไรให้วิ่งเต้นติดต่อมากกว่าปกติอาจจะสัมพันธ์กับญาติกับเพื่อนมากกว่าปกติได้หมดครับได้หมดนะฮะแต่ทีนี้ สัมพันธ์ในเรื่องดีหรือเรื่องร้ายล่ะตรงนี้น่าสนใจกว่าครับนะฮะ เราคงต้องดูบริบทแห่งดวงดาวเป็นที่ตั้งนะครับ ที่ไปที่มาเนี่ยมาร้ายมาดีเนี่ยมาดีมาร้ายเนี่ยเขาเรียกบริบทนะฮะ มีหลายวิชาที่จะมาสนับสนุนในความคิดนี้หนึ่งในนั้นที่จับต้องได้ง่ายคือทักษะครับทักษะนี่ถ้าเอาแค่ว่าดีหรือร้ายเนี่ย ดูเดี๋ยวเดียวก็รู้เรื่องครับแต่ถ้าจะเอาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรู้จักวิชานี้จริงจังผมว่าพอสมควรแหละใช้เวลาพอสมควรแหละนะฮะ เราเอาแค่ดีกับร้ายก็พอแล้วนะฮะใครอยากรู้ว่าทักษะเขาหากันอย่างไรเนี่ย ท้ายคลิปผมมีวิธีการหาทักษะคุณก็ไปเรียนรู้เอานะครับหากใครตกกาลีก็ต้องบอกว่าพฤหัสเสียละทีนี้อาจจะเรียกว่า เกิดเหตุเสียหายแล้วยังไงฮะแล้วฉันจะต้องไปวิ่งเต้นติดต่อหรือให้ญาติให้เพื่อนช่วยการติดต่อครั้งนี้ได้ไหมช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะเดือดร้อนเหลือเกินช่วยวิ่งเต้นหน่อยเถอะอย่างนี้เป็นต้นครับนะหากพฤหัสดีงามก็เหมือนกับ มีเหตุติดต่ออะไรที่มันดีๆครับเหมือนกับของมันมีอยู่แล้วอะไรฮะติดต่อให้มันดีกว่านี้ได้ไหม อาจจะใช้ญาติใช้เพื่อนในการร่วมกระทำการเนี่ยก็ได้ครับนะฮะเพราะจะให้ลัคนาราศีมีนทุกคนเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ละคนก็มีชะตาที่ไม่เหมือนกันครับนะฮะ ทุกคนเนี่ยเรียกว่า ดาวเนี่ยลัคนาเดียวกันดาวจรสถิตที่เดียวกัน ไงทายไม่เหมือนกันอย่างที่บอกฮะนี่แหละมันต้องดูว่าดาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีงามอยู่ในอยู่ในราศีเดียวกันน่ะบริบทของการมาเนี่ย ถ้าเขามาร้ายอันนี้เรียกว่าแย่หน่อย หากเขามาดีก็อืมอย่างที่ผมทำนายเนี่ยดีร้ายเป็นไปตามนั้นล่ะครับนะฮะ พระรหัสนอกจากเป็นตัวคุณแล้วยังมาจากธนูด้วยที่ธนูเขาเป็นใคร <coughs> ที่ธนูเนี่ย เขาคือภพ กรรมะครับกรรมคือการกระทำกรรมะการกระทำของฉันหรืองานที่ฉันทำพบการงานที่แหละอันนี้ก็ถ่ายได้นะฮะนะ งานของฉันช่วงนี้เป็นไง งานของลัคนาราศีมีนเนี่ย ก็อยู่ในภพการติดต่อด้วยเหมือนกันครับนะเหมือนกับช่วงนี้มีเหตุให้วิ่งเต้นกับการงานเลือกเกินอันนี้ถ่ายได้อย่างนั้นครับนะแต่จะวิ่งเต้นดีหรือร้ายก็ดูทักษะเอาเถิดนะทักษะดีเป็นการวิ่งเต้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับหากทักษะมาร้ายก็เหมือนกับเกิดความเสียหายทางการงานฉันต้องไปวิ่งเต้นติดต่อเพื่อให้มันดีดังเดิม ถ้าอย่างนี้ครับนะฮะ ไหนเงินฉันเป็นยังไงลัคนาราศีมีนการเงินคุณก็คือดาวอังคารครับมาจากราศีเมษนี่แหละพบกับอากระดุมพระเขาเรียกว่าการเงินนี่แหละฮะรายได้ฉันนี่แหละ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวการเงินของลัคนาราศีมีน สถิตกรกฎครับนะฮะ กรกฎเป็นใครที่พบกรกฎเนี่ยคือภพที่ห้าปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารเฮ้ยในช่วงนี้ลัคนาราศีมีนมีเหตุให้ใช้เงินใช้ทองกับบุตรบริวารอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะหรือบุตรบริวารมาขอความช่วยเหลือทางการเงินอันนี้ก็ทายได้ครับหรือจะบอกว่าลัคนาราศีมีนในช่วงเดือน มกราคมเนี่ย มีเหตุกระทำการอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานฉันละนะมีเหตุกระทำการอะไรใหม่ๆเรื่องของงานฉันงานฉันฉันและงานมีการติดต่ออะไรอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่ออะไรใหม่ๆทางการค้าก็ได้ แต่ครั้งนี้ มีเงินมาเกี่ยวข้องนะฮะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆของงานนี้ไหมอันนี้ก็ถ่ายได้นะหรืองานที่ฉันทำเนี่ยที่ฉันไม่ติดต่อเนี่ยฉันไม่วิ่งเต้นเนี่ย มีผลประโยชน์ทางการเงินเป็นเดิมพัน อันนี้ก็ทายได้ครับนะฮะหากอังคารดีก็แสดงว่าอืม การติดต่อการริเริ่มอะไรใหม่ๆโดยใช้เงินใช้ทองเป็นอ่าเป็นการลงทุนเนี่ยการลงทุนทางการเงินอ่าใช้คำนี้ก็ได้การลงทุนทางการเงินนะอังคารดีครั้งนี้การลงทุนทางการเงินครั้งนี้ มันเกิดผลประโยชน์ดีงามนะหากอังคารเสีย ก็ต้องบอกว่าให้ระวังการลงทุนอะไรในช่วงนี้นะอาจจะมีปัญหาได้นะทางการเงินนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกทางการเงินนี่แหละอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอังคารนอกจากมาจากราศีเมษพบการเงินยามมาจากพิจิกด้วย ที่พิจิกคืออะไรฮะที่พิจิกคืออ่าสุภะครับ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับสุภะแปลว่าความสำเร็จครับสุภะแปลว่าทางไกลครับหากอังคารดีงามอ่าหากอังคารดีงามมาอยู่ในราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าอืม เหตุเนี้ยที่ฉันจะฉันไปวิ่งติดต่อเพื่อจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย มีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชูนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะนะจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฉันไปติดต่อด้วยอะไรก็ช่างเหอะเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไอ้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องตีความก่อนบางคนบอกอายุมากแล้วจะเอาผู้ใหญ่ที่ไหนมาผู้หลักผู้ใหญ่ในที่เนี้ย ความหมายจริงๆก็คือคนที่เหนือกว่าคุณนะครับเขาอายุน้อยกว่าก็ได้นะฉันทำงานอยู่ฉันอายุห้าสิบกว่าแล้วแม่เด็กจบใหม่มาอายุแค่สามสิบกว่ามาเป็นหัวหน้าฉันอย่างนั้นเขาคือผู้หลักผู้ใหญ่ทันทีนะครับเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้นะฮะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ไอการลงทุนไอการริเริ่มครั้งนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูฮะอังคารดีนะหรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานชิ้นใหม่ให้แก่ฉัน งานนี้ดีชะมัดญาติเลยทายได้อย่างนี้ครับถ้าอังคารดีครับ นะฮะอังคารดียังหมายถึงการลงทุนครั้งนี้การทำงานชิ้นใหม่ครั้งนี้งานใหม่ที่ได้ได้รับมอบหมายครั้งนี้ ดีงามเกิดความสำเร็จนะสิอย่างนี้ก็ทายได้ครับหรืออาจจะมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลมาให้คุณในการริเริ่มครั้งนี้ก็ทายได้อย่างนั้นครับ แต่หากอังคารเสียล่ะ นะถ้าอังคารเสียก็ระวังผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานที่ เหนื่อยยากให้อ่ะ <laughs> นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะกาลีดินะฮะมอบหมายแล้วว่าเอาเผือกร้อนโยนใส่ฉันงานนี้ผู้หลักผู้ใหญ่โยนเผือกร้อนมาแล้ว ลำบากแล้วที่ทายได้อย่างนั้นครับนะต่างถิ่นแดนไกล ให้โทษแก่ฉันละนะฮะฉันไปสัมพันธ์อะไรกับต่างถิ่นแดนไกลไหม ให้ความลำบากให้ความเดือดร้อนอะไรแก่ฉันละอาจจะเป็นผลประโยชน์นี่แหละที่เดือดร้อนแหละ อย่างนี้เป็นต้นครับนะแล้วความสำเร็จล่ะ ถ้ามีกาลี แทนที่แทนที่สิ่งที่ฉันจะทำเนี่ย สิ่งที่ฉันจะเริ่มต้นเนี่ย แทนที่จะประสบความสำเร็จอังคารกาลีขึ้นมา อืมยากแฮะจะสำเร็จหรือ ยากหรือว่าแทบจะไม่สำเร็จเลยหรือไม่สำเร็จเอาซะเลย ก็ทายได้ครับนะฮะ ทีนี้ ราหูทับลักอยู่ <laughs> ราหูทับลักอยู่นะครับ ลัคนาราศีมีนเนี่ย มีราหูมาทับลักแต่ก่อนจะคุยถึงราหูเรามาดูที่บ้านราหูใครมาอยู่มีพระศุกร์กับพระเสาร์ครับในเดือนมกราคมนะพระเสาร์อยู่มานานแล้วล่ะราหูก็ทับลักมานานแล้วล่ะแต่พระศุกร์เพิ่งมาร่วม ใครเหรอพระศุกร์พระศุกร์มาจากสหัชชะ แล้วก็มาจากตุลด้วยที่ตุลเป็นใครครับที่ตุลเนี่ยมาจากมรณะ นะฮะอ่ะเอาสหัชชะก่อน มีการติดต่อสื่อสารอะไรเข้ามาในดวงชะตาฉันและเข้ามาอย่างเงี้ยหมายความอย่างไรนะ มีการติดต่อสื่อสารร่วมกับพระเสาร์ฮะพระเสาร์เนี่ยมาจากมังกรครับภพลาภะลาภะคือผลประโยชน์ นะเท่ากับว่าอะไรฮะลัคนาราศีมีนมีการติดต่อสื่อสารด้านผลประโยชน์ชัดเจน ชัดเจนฮะเพราะอะไรฮะเพราะสหัชชะคือการติดต่อสื่อสารร่วมกับลาภะลาภะคือผลประโยชน์งอกเงยอะไรพวกนี้ นะฮะมีการติดต่อด้านผลประโยชน์ชัดเจนในเดือนอะไรฮะในเดือนมกราคมครับ นะฮะและอะไรฮะและราหูที่เป็นเจ้าบ้านก็มาทับลักแสดงว่าเรื่องนี้ถึงตัวฉันละ ไม่หนีจากฉันละนะแสดงว่างูกินหางอยู่ฮะ ศุกร์เสาร์บ้านราหูราหูทับลัก พระรหัสที่เป็นเจ้าเรือนคุณเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็ไปที่สหัชชะสหัชชะมาเนี่ยดึงตึงตึงตึงหากหากอะไรฮะ หากพระศุกร์พระเสาร์ราหูพระรหัสไม่มีความเสียหายเลยสี่องค์นี้สี่องค์นี้สำคัญนะเพราะว่าเขาล้อมหน้าล้อมหลังคุณอยู่นะฮะ หากศุกร์เสาร์ราหูพระรหัสไม่มีความเสียหายเลยทักษะแบบไม่เสียเลยหรืออย่างอื่นไม่เสียเลยเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า ในช่วงอะไรฮะในช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณมีการติดต่อประสานงานอะไรด้านผลประโยชน์ ผลประโยชน์นะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะเงินก็ผลประโยชน์อย่างอื่นก็ผลประโยชน์นะมีการติดต่อด้านผลประโยชน์ ในเดือนมกราแล้วดีงามครับหากสี่องค์นี้ไม่เสียแต่หากสี่องค์นี้เสียก็ต้องบอกว่า ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างอ่ะผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับอ่ะ เกิดความเสียหาย คุณต้องไปติดต่อสื่อสารหรือต้องไปวิ่งเต้นเพื่อระงับความเสียหายนี้ในเดือนมกราครับ นะฮะอย่างนี้เป็นต้นครับนะครับทีนี้มาดูซิว่าอาทิตย์กับพุธเนี่ย เขาว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวนิดหนึ่งนิดหนึ่งลืมไปฮะ พระศุกร์มาจากตุลด้วย นะฮะ ตุลคืออะไรฮะมรณะมรณะคือถ้าเราคุยแบบเนี้ยมรณะก็ต้องคุยถึงเรื่องเก่าๆแล้วล่ะนะฮะแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าเฮ้ย ไอ้ที่ฉันมาติดต่อครั้งเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเพิ่งนึกได้หรอก นะมันมีมรณะมาร่วมก็ต้องบอกว่าคงเป็นอะไรที่ฉันได้เริ่มต้นเอาไว้แล้วนะคงเป็นอะไรที่ฉันได้เริ่มต้นเอาไว้แล้ววันนี้ถึงเวลาดีที่ฉันเริ่มกระทำการใหม่ๆไงนะถึงเวลาดีแล้วที่ฉันจะต้องดำเนินการกระทำสักทีนึงหากดาวสี่องค์นี้ไม่เสีย การกระทำเนี้ยให้โชคให้ลาภครับ นะแต่หากสี่องค์นี้เสียไอ้เรื่องเก่าๆที่ฉันวางแผนเอาไว้กระทำการทิ้งเอาไว้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้มันเกิดผิดพลาดอะไรบางอย่างแล้วทำให้ฉันต้องติดต่อแก้ไขเพื่อให้มันไม่เสียหายอย่างนี้เป็นต้นครับแต่อย่างไรเสีย ถ้าสี่องค์นี้เสียอังคารก็ต้องไม่เสียนะนะพออังคารไม่เสียเป็นไง การริเริ่มทำในครั้งนี้มันมีความสำเร็จรออยู่นะแสดงว่าคุณแก้ปัญหาได้อย่างนี้เป็นต้นครับเพราะมีอังคารคอยช่วยเหลืออย่างนี้ครับผมนะทีนี้มาดูอาทิตย์ร่วมพุธกัน ในธนู พบการงานคุณวันนี้เดี๋ยวนี้มีอาทิตย์อยู่อาทิตย์มาจากราศีสิงห์ใครเหรือราศีสิงห์ราศีสิงห์คือเจ้าเรือนอริ อริแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน นะแสดงว่า ช่วง ช่วงมกราคมเนี่ย ดาอาที่เรือนการงานคุณเนี่ยมีอริมาสถิตแสดงว่า มันมีปัญหาแล้วล่ะ งานคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วล่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วล่ะ แก้ไขสิครับคุณกำลังติดต่ออยู่นี่คุณกำลังติดต่ออยู่นี่มีความสำเร็จอะไรแอบอยู่ไหมอย่างนี้เป็นต้น มีอริก็มาอริเถอะคือมีปัญหามีปัญหาได้ครับ แต่มีปัญหาแล้วฉันติดต่อเกิดความสำเร็จก็ว่ากันไปหากอาทิตย์เสียก็ต้องเรียกว่าอืม ปัญหานี้อาจจะแก้ยากสักหน่อยครับแต่หากอาทิตย์ดีปัญหาเนี้ยมีครับแต่มันจะลุล่วงด้วยดีครับอย่างนี้เป็นต้นพระพุธล่ะมาจากราศีกันพบอะไรฮะ พบปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองเนี่ยท้ายคลิปท้ายคลิปเนี่ยคุยคู่ครองอย่างเดียวเอาคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาลูกค้าก่อนนะวันนี้เดี๋ยวนี้ อาจจะเรียกว่างานที่ฉันทำอ่ะ เอ๊ะที่มีปัญหาเนี่ย ไอ้คู่สัญญาคุณหรือเปล่ามันสร้างปัญหาขึ้นหรือบางคนค้าขายคงเป็นลูกค้าล่ะทำไมลูกค้าก็คู่สัญญาล่ะนะทำไมลูกค้าก็คู่สัญญานำปัญหาเรื่องงานมาสู่ฉันล่ะฉันก็เลยวิ่งเต้นในทีนี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะอย่างที่บอกครับถ้าอาทิตย์เสียพุธเสียอังคารก็ต้องไม่เสียละนะกาลีมีหนึ่งเดียวฮะที่เหลือดีหมดถูกไหมถูกไหมนะดวงมีปัญหาได้นะแต่ปัญหานั้นอ่ะมีแล้วอ่ะมีตัวช่วยไหมล่ะอ่ะอันนี้อังคารช่วยอยู่ความสำเร็จนะความสำเร็จเนี่ยนะลิ ปุตตานิริเริ่มไง ทำสิเขาบอกริเริ่มอ่ะทำสิอืมช่วงเดือนนี้ทำสิทำสินะเพราะอะไรฮะเพราะพระศุกร์ก็คู่พระเสาร์นะฮะลาภะอยู่คู่การติดต่อ มีเหตุติดต่อด้านผลประโยชน์อ่ะมีความสำเร็จอะไรซ่อนอยู่อ่ะ ทำสิทำสิเออทำสิอย่าฮะถ้าอาทิตย์เสียพระพุธเสียก็ทำสิคู่สัญญาลูกค้าทำความเสียหายหรือคู่สัญญาลูกค้ามีปัญหามาให้ฉันแก้แก้สิแก้แล้วแก้แล้วก็สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นครับ พระพุธเนี่ยยังมาจากที่มิถุนด้วยใครล่ะมิถุนที่มิถุนเนี่ยคือพันธุครับพันธุแปลว่าถ้าเป็นบุคคลนะ คนในครอบครัวฉัน นะฮะญาติผู้ใหญ่พี่น้องคนในครอบครัวฉันนะใครก็ได้ หรือถ้าเป็นหลักทรัพย์เนี่ยพันธุคือบ้านที่ดินยานยนต์ครับนะ ในเดือนมกราก็ต้องระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อะถ้าพระพุธเสียนะระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหามาให้คุณแก้ล่ะหรือเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาอะไรบางอย่างอ่ะ ซ่อมบ้าน ดูแลที่ดิน ซ่อมรถ ในเดือนมกราก็ระวังฮะนะมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถละอย่างนี้เป็นต้นนะปัญหาเรื่องบ้านปัญหาเรื่องยานยนต์ปัญหาเรื่องที่ดินระวังให้ดีผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหามาให้ช่วยแก้อย่างนี้เป็นต้นหากพระพุธดีถ้าพระพุธดีตีลังกากลับครับ บ้านที่ดินยานยนต์นะบ้านที่ดินยานยนต์อาจมีปัญหาอะไรบางอย่างติดขัดแต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นผ่านพ้นไปด้วยง่ายดายเหลือเกิน อาจจะเรียกว่าบ้านที่ดินยานยนต์มีปัญหาผู้หลักเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว อุปถัมภ์ค้ำชูให้ปัญหาเนี้ยมันผ่านพ้นไปแบบอืม รถเสียตังค์ไม่มีเว้ยเฮ้ยรถเสียเกิดอะไรขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเอานี่ไปก่อนเอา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 ที่นี่ไปก่อน อ่าไปซ่อมให้มันเรียบร้อยเออมีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาว่ากันอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะทีนี้เรามาคุยคู่ครองคู่ครองก็คือดาวดาวดาวพุธนี่แหละนะมาจากราศีกันนี่ วันนี้เดี๋ยวนี้ถ้าคุยเรื่องคู่ครองนะฮะคุยเรื่องคู่ครองเนี่ยคู่ครองมาสู่ราศีธนูพบกรรมะมีการกระทำอะไรเรื่องคู่แล้วล่ะฮะจะเป็นคู่มาใหม่อ่ะมีการเริ่มต้นอะไรไหมมีมีคู่มาใหม่นะมีคู่มาใหม่ หรือจะเรียกว่า ให้ระวังปัญหาเรื่องคู่ก็ได้ครับเพราะอะไรฮะคู่ครองคุณยังไงเสียเขาอยู่กับ อาอริ นะฮะคู่ครองยังไงก็อยู่กับอริอริคือปัญหา ลัคนาราศีมีนระวังมีปัญหาเรื่องความรักระวังมีปัญหาเรื่องคู่ครองครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะแต่ถ้าพระพุธไม่เสียอาทิตย์ไม่เสีย มีปัญหาได้ครับมีปัญหาครับ แต่ปัญหาเนี้ยเดี๋ยวเขาก็แก้ไขให้หรือคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ครองในเดือนมกราคมแต่อะไรฮะแต่พันธุเป็นยังไงพันธุมาช่วยมาช่วยเจรจาให้อ่ะเช่นคุณมีปัญหากับสามีอ่ะ ครอบครัวคุณครอบครัวสามีเป็นยังไงพันธุเหมือนกันนี่ เฮ้ยใจเย็นๆ เขามาช่วย เหมือนกับมาช่วยคลี่คลายให้อ่ะมาเป็นคนกลางปรับความเข้าใจให้ได้หมดได้หมดแต่หากพระพุธเกิดความเสียหายก็ต้องบอกว่า ระวังตีลังกากลับระวังปัญหาระหว่างคุณกับสามีมันเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวเป็นคนจุดชนวนครับระวังให้ดีครับระวังให้ดีครับทีนี้ อันนั้นคือคู่ครองที่มีอยู่แล้ว อ่ะถ้าคู่ใหม่ๆล่ะอ่าเข้าใหม่ปลามันหรือว่ากำลังคบหาดูใจกันล่ะจะทายอย่างไรนะถ้าคบหาดูใจกันก็ต้องบอกว่าอริยังไงก็อริอยู่แหละ นะฮะ อันนี้ก็ลองทักว่าระวังคุณเนี่ย ทำอะไรผิดพลาดไหมอ่ะระหว่างที่เราคบกันอยู่อ่ะเอ๊ะฉันเผลอผิดพลาดไปทำอะไรบางอย่างอ่ะการกระทำนี่เผลอผิดพลาดไปทำอะไรบางอย่างทำให้มีปัญหากับเขาหรือเขาทำอะไรผิดพลาดให้กับคุณอะไรบางอย่างแล้วคุณไม่พอใจก็มีปัญหากับเขาอย่างนี้ครับยังไงก็มีอริอยู่นะถ้าทักษาทั้งอาทิตย์หรือพุธดีเนี่ย จำไว้ฮะ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ช่างอะถ้าดาวเขามาดีทั้งคู่เนี่ยปัญหามีครับแต่ปัญหานั้นน่ะอาจจะแก้ไขได้ไม่ยากนะแต่ถ้าดาวเสีย ดีๆอยู่นี่แหละอยู่ๆมีปัญหาเกิดขึ้นซะอย่างนั้นน่ะนะหรือตีอีกความหมายหนึ่งได้นะเช่น ช่วงนี้คบกับคนนี้อยู่อ่ะคบกับคนนี้คบกับคนนี้อยู่นะ ถ้าพระพุธดีอาทิตย์ดีอืมครอบครัวเห็นคบกับใครอยู่อ่ะ เฮ้ยใช้ได้นี่หว่าอ่าครอบครัวบอกใช้ได้นี่หว่าอย่างนี้เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ยอมรับในความรักครั้งนี้หากอาทิตย์เสียเอ่ยพระพุธเสียเอ่ยก็ต้องบอกว่า ในช่วงเดือนมกราเนี่ย ครอบครัวคุณครอบครัวคุณเนี่ยจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเนี่ยพี่น้องญาติพี่น้องอะไร หนึ่งนี้เนี่ยหรือทั้งหมดเลยก็ได้ เฮ้ยเขารวมหัวกัน ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้เฮ้ยคนคนนี้ ทางบ้านไม่เห็นด้วยนะเฮ้ยคิดดูให้ดีนะอ่ามาตักมาเตือนแล้วคิดดูให้ดีนะอ่าทำให้อะไรฮะ ไขว้เขวแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นได้อย่างนี้เป็นต้นครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีมีนในเดือนมกราคมครับสวัสดีครับ